ว่าไงนะฮะ มสธ. Night Market จะกลับมาแล้วเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ ณ ที่แห่งนี้นะคะ เราจะกลับมาพบกับโครงการ เอส ที โอ ยู Night Market ในรูปแบบใหม่แบบสับกว่าเดิม ในรูปแบบของ เอส ที โอ ยู Winter Night Market ค่ะ
ครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างครับ
แน่นอนว่าในปีนี้นะคะ เรามีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีสด บูธให้ความรู้ต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมในลักษณะของการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมจากเครือข่ายต่างๆ ของมสธนะคะ
แล้วสายกินแบบหนูจะมีอะไรอร่อยๆให้กินไหมฮะ
แน่นอนเลยค่ะว่าปีนี้เอาใจสายกินและสายช็อปอย่างจุกๆไปเลยนะคะ เรามี food truck อาหารและเครื่องดื่ม รวมไปถึงสินค้าให้เลือกช้อปปิ้งมากมาย สินค้าดีๆ จากชุมชนก็มีมาด้วยนะคะในปีนี้
ปีนี้จะมีกิจกรรม ดี ไอ วาย สำหรับคนชิคๆแบบผมอีกไหมครับ ปีที่แล้วทำกิ๊บติดผม บอกเลยว่าชอบมากๆเลยครับ
กิจกรรม ดี ไอ วาย ในปีนี้นะคะ จัดให้แบบจุกๆ ถึง แปด กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำถุงผ้า การทำจี้เรซิน การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากขดลวด รวมไปถึงการทำกิ๊บเก๋ไก่นะคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เอส ที โอ ยู Winter Night Market ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจัดเต็มให้จุกๆ ถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ เจ็ด มกราคม ครั้งที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ครั้งที่ สาม ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ และครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ณ ลานอุทยานการศึกษารัชมังคลาภิเษก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโดยประมาณนะคะมาคลายความหนาวมาเติมความรู้มารับความสุขและมาอิ่มท้องด้วยกันนะคะ ที่งาน เอส ที โอ ยู Winter Night Market สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มสธและพบกันที่นี่ที่เดิมนะคะ